ต่ออังคุตตรนิกายวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เหรียญอังคุตตรนิกาย ก็ดูรายละเอียดในอรรถกถาก่อนนะ เทวทูต3อย่าง ดูรูปวิเคราะห์รูปอะไรของท่านก่อน ในพระสูตรนี้ศัพท์ยากก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มี ในพระบาลีก็
แก่เจ็บตาย คนแก่เจ็บตาย
ใจความของสูตรนี้ก็คือเทวทูตนั่นแหละ เทวทูต3คือคนแก่คนเจ็บ คนแก่ คนตาย
เจ็บคนตาย
3อย่าง เป็นสัญญาณบ่งบอก สัญญาณเตือนจากชีวิตเรา ว่าอย่าได้ประมาททั้งรีบสร้างคุณงามความดีเอาไว้ รูปวิเคราะห์ เมื่อวานนี้ได้อธิบายรูปวิเคราะห์ของเทวทูตไปแล้วนะ ตัวนี้มันเป็นประธานเป็นนามเลยนะตรงนี้ ชินนะ
ความ
พยาธิ
อ๋อนี่ไง
มตาแปลว่า คนแก่คนเจ็บและก็คนตาย
คนแก่ความ เจ็บความตาย หลาย
ตัวนี้แปลว่าคนเลยนะเป็น
เอา
ไม่ใช่เป็นภาวะสาธารณะนะ เป็นกตุสาธารณะ
คนแก่ความแก่ความตาย
คนแก่คนเจ็บคนตายทั้งหลายจริงอยู่นะว่าคนแก่คนเจ็บคนตายทั้งหลาย หรือว่าหิ กล่าวโดยพิสดารคน หิ จริงอยู่หิก็อะไร ตัวนี้เป็นได้3ประโยคนะประโยคธนิกรณะ ประโยค วากยาลัมภะ แล้วก็ประโยค วิถาระนะหิตัวนี้
พิสดาร
เป็นได้ทั้ง3
เรียกว่า มันกับเตือนว่าจะต้องตายแน่ๆ
เพราะเหตุนั้นท่านจึงชื่อว่าเทวทูต หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นอุปมานะ อุปมาตัทธิตก็เป็นเทวาวิยะทูตา
พูดเหมือนเทวดา อ๋อ
ทูตาติปิเทวทูตา
พูดเหมือนเทวดา
ทูต คือว่าผู้สงสารเหมือนกับเทวดา เหมือนอันว่าเทวดานั่นแหละ เทวาวิยะ ทูตา เทวทูต
พูดเหมือนเทวดา
เทวทูต
อันนี้คนละความหมายนะ
ทูต เหมือนเทวดา ตัวนี้เทวทูตตัวนี้เรียกว่าทูต ผู้สื่อสารเหมือนกับเทพ เหมือนกับเทวดา ก็หมายถึงเทวทูตสี่นั่นแหละ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย เหมือนเทวดาแบบไหนต่อไปท่านก็จะอธิบาย ตัวนี้เป็น อุปมาตัทธิตไปนะ ไม่ใช่นั้นแล้วนะ ไม่ใช่ตัปปุริสสมาสแล้วนะ ในแรกนี้เป็นตัปปุริสสมาสตัวนี้ ว่าทูตของเทวดา ทูตของความตายทูตแห่งความตาย ไอ้ในแรกเราแปลว่าทูตแห่งความตายในที่สองแปลว่าทูตเหมือนกับเทวดา
พูด เทวดา
เทวทูตนะ ต่างกันแล้วนะ <laughs> ว่าทูตที่เหมือนเทวดาเนี่ย ผู้สื่อสารเหมือนกับเทวดานี่นะ คืออะไรท่านก็จะอธิบายแล้วตรงนี้
เทวดายืน
นี่
ประดับตกแต่ง
เป็นอุปมาได้
เทวดาประดับตกแต่งแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นประโยคยะนะตัวนี้
อย่างว่า เทวดา ประดับ
ประโยคตะก็เป็นเอวะเมวังนะ
ยืนอากาศบอกว่าท่านจะตายวันโน้น
ตัวนี้เป็นประโยคอะไรเนี่ยถ้าเป็นประโยค กัดกรรมภาวะเหตุกัดเหตุกรรม
เป็นประโยชน์
กัดกรรมภาวะเป็นประโยคอะไร
เป็นกรรม
ประโยคยัตถาหินี่จนถึงโหติ
วัตถุมีกรรมข้างใน
ดูที่โหตินะ
เป็น
กิยากุมภาคก็แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยค
โยกัตตุ
กัตตุวาจก
มีอัตกรรมข้างใน
แต่มันมีประโยคลักษณะเข้ามาซ้อนอยู่ข้างในวุตเตนะเป็นประโยคลักษณะนะ เห็นวุตเตหรือเปล่า
เตจัดหน้าภาษา เมื่อคำว่า
เนี่ยวุตเตนี่ เราก็ต้องขึ้นว่าจะเนครั้นเมื่อคำนะ
ก็เมื่อคำ
ครั้นเมื่อคำแล้วก็เทวตายะอันเทวดานั่นแหละ เทวตายะอันเทวดาอลังกตะปฏิยัตตายะผู้ประดับตกแต่งแล้ว ทัตตวายืนแล้วอากาเสบนอากาศ
วุเต
วุตเตกล่าวแล้วอิติว่าตวังอันว่าท่าน
ท่านมนิส
กริสติจักตายอสุกะทิวเสในวันโน้นดังนี้ แล้วก็วัจนังอันว่าคำตัสสาเทวตายะของเทวดานั้น ศรัทธา ตัพพังเป็นคำอันบุคคลพึงเชื่อโหติย่อมเป็นยถาฉันใด นี่จะเปรียบเทียบเลยนะ
คนแก่
เทวดาไปเตือนนะเทวดาไปเตือนอีกไม่กี่วันก็จะตายแล้วนะต้องรีบสร้างคุณงามความดี คนก็จะเชื่อแล้วก็จะไม่ประมาท ฉันใดต่อไปประโยคนี้ประโยคหลังนี่ประโยคตะ
เอวัง
เอวัง ตัวนี้เป็นประโยคอะไรกตุกัมมภาวะ
เป็นประโยคกัตตุ อุปมา
ประโยคมันจะยาวมาถึงนี้นะ นี่ จริงๆมันก็มาถึงนี้ยาวมาถึงตัวนี้เป็นประโยคสรุปนะยาวมาถึงนี้
โหติกตุเหมือนเดิม
โจเทนติตัวนี้เป็น กตุวจกใช่ไหมตักเตือนหรือว่าเตือนนั่นแหละ ประธานแล้วก็เตือนตัวนี้ ชินนะพยาธิมตาปิแม้นอันว่าคนแก
ค่นเจ็บคนตาย
คนเจ็บและคนตายทั้งหลาย
หาย
โจเทนติวิยะเหมือนเตือนว่าเข้าไปเหมือนเตือนอยู่
ที่สมานาก่อน สมานา
ทิสมานาปิ ทิสมานาปรากฏอยู่
โจเทนติ
โจเทนติวิยะเหมือนเตือนอยู่อิติว่าตวัมปีแม้นว่าท่าน
เหมือนกับ ว่า ท่าน
เอวังธัมโมมีเป็นผู้มีสภาพเช่นนี้คือจะแก่แบบนี้แหละ
เป็นผู้มีชนิดเป็น
เป็นผู้มีสภาพเช่นนี้อสิย่อมเป็นดังนี้
ที่ท่านก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย
แล้วก็ทำไงต่อ
ก็คำ
ตังวจนังอันว่าคำนั้น
ว่าคำนั้นเทสา
แห่ง
คนแก่
คนแก่คนเจ็บคนตายเหล่านั้น
เป็นเช่นกับ
พยากรณะสัทธิสะเมวะเป็นเช่นกับคำพยากรณ์หรือว่าคำบอกนั่นแหละเนาะ
คำบอก
เทวตายะของเทวดา
เพราะ
อนัญญภาวอนัญญถาภาวิตา อัน ไม่เป็น
อันไม่เป็น
อันไม่เป็นอย่างอื่นนั่นเทียว
ไปเลยอย่างอื่น
อันไม่เป็นอย่างอื่นนั่นเทียว โหติย่อมเป็น แล้ว
เอวังฉันนั้น
ก็แปลสรุป
อิติ
อิติเพราะเหตุนั้น
ที่ไว้นั้น
ทูตานว่า
อันว่าทูตทั้งหลาย
ทูต เทวา
เทวาวิยะ
วิยะเหมือนอันว่าเทวดาอิ
เทวดา
ติเพราะเหตุนั้นเทวทูตาชื่อว่าทูต
ทูต
เหมือนเทวดา
มีทูตเหมือนเทวดา
ผู้สื่อสารเหมือนกับเทวดาแปลว่าผู้สื่อสารกันในทูตนี้นะผู้สื่อสาร เหมือนเทวดาผู้สื่อสารในที่นี้หมายถึงคนแก่คนเจ็บคนตายไปบอกว่าเราเดี๋ยวไม่นานก็จะไปแล้วนะ ต้องรีบแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่นาน นั่นแหละ แต่นี้เป็นอุปมาตัทิตนะอย่าไปอันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ทำว่าจงแปล เทวทูต สองในมานี่ สองในนะสองใน <laughs> แปล จงแปล เทวทูตสองในมาให้ดู
ทูต
ในที่หนึ่งแปลว่า เทวทูตาอันว่าทูตแห่งความตายนี่แปลไปแล้ว ในที่สองอันว่าทูตเหมือนเทวดาแค่นั้นเลย
เทวดา
ง่ายๆ ในที่สามมันมีในที่สามอีกนะ <laughs> นี่
ไม่ยังไม่ออก
ในที่สาม
ไม่เป็นนักประโยชน์
วิสุทธิเทวานังทูตาติปิ เทวทูตา
ทูต
ทูตาปิทูตาอันว่าทูตทั้งหลาย
ทั้งหลายวิสุทธิ
วิสุทธิเทวาแห่งวิสุทธิเทพทั้งหลาย อิติปิแม้นเพราะเหตุนั้น เทวทูตาชื่อว่าทูต ของวิสุทธิเทพ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วนะตัวนี้แปลว่าอะไร ทูตของวิสุทธิเทพ
เทพ ชื่อว่าเทวทูตา
วิสุทธิเทพคือใครบ้าง
วิสุทธิเทพ
ก็คือพระอรหันต์นั่นนะพระอรหันต์นั่นแหละเรียกว่าวิสุทธิเทพ
อาหาร
ตัวนี้อีกในหนึ่งนะต้องแปลว่าทูตของวิสุทธิเทพ
อ๋อทูตของพระพุทธเจ้าวิสุทธิเทพ
ต่อไปท่านก็จะไขละนี่ ให้แปลสามในต้องสามในแบบนี้เลยนะ
ทูตของวิสุทธิเทพ
ทูตของวิสุทธิเทพนี่ตอนนี้ทูตของวิสุทธิเทพแบบนี้
สัพพะ
สัพพโพธิสัตตาหิชินะ
พยาธิ
ชินะพยาธิมัตตะ
มัตตะชิเต
ปปชิเตทิสวาวะ สังเวคังอาปชิตวานิคัมมะปปชิงสุนี่ลองแปลดูหิจริงอยู่
สัพพะโพธิสัตว์
พระโพธิสัตตาอันว่าพระโพธิสัตว์ทั้งปวงทั้งหลายทิสวาวะเห็นแล้วนั่นเทียว
ชิน
ชินนะพยาธิมัตตะปปชิเต ซึ่ง
คนแก่
คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตทั้งหลาย อาปัจชิตวาถึงแล้วสังเวคังซึ่งความสังเวชปพนิคมะออกไปแล้วปพชิงสุบวชแล้ว ยถาฉันใดใส่เข้ามา
ทันใด
แล้วก็
แม้ทุตาปิปิ
ทูตาอันว่าทูตทั้งหลายวิสุทธิเทวานังของวิสุทธิเทพ
หลาย ทั้งหลาย
เอวังก็ฉะนั้นอิติปิแม้นเพราะเหตุนี้
ที่เราเห็นนะนี้ เทวทุตา
เทวทูตาจึงชื่อว่าเทวทูตทูตแห่งวิสุทธิเทพแต่นี้วิสุทธิเทพในนี้ท่านหมายถึงพระโพธิสัตว์เนาะ พระโพธิสัตว์เป็นต้นนะ ว่าพระโพธิสัตว์ส่วนมาก ก็เห็นแบบนี้ก็จะออกบวช ในจริยาปิฎกทั้งหมด32เรื่องเห็นมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย ก็เห็นเกิดความสลดใจแล้วก็ออกบวช ที่พระเจ้าอะไรนะพระเจ้าที่ว่าเห็นผมงอกแล้วให้อมาตย์นั้นแล้วก็บอกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วนี่ต้องสละ ราชบัลลังก์ให้ลูกแล้วก็ออกบวชเลย
ชนะอะไรวะ
นั่นแหละ เห็น ผมตัวเองงอก
ทัศนะอะไรนะ
มหาสุทัศนะ มหาสุทัศนะ อิทัปนะลิงควิปลาเสนะเทวทูตานีเทวทูตานีติวุตตัง ปนะ ส่วนว่า อิทะในที่นี้นะ ในพระสูตรนี้แหละ วจนังอันว่าพระดำรัสเทวทูตานิ
นี้ว่าเทวทูตานิ
ว่าเทวทูตานิภควตาอันพระผู้มีพระภาควุตตังตรัสแล้ว
ตั้งตรัสแล้ว ลิงคะ
ลิงควิปลาเสนะด้วย โดยลิงที่เปลี่ยนแปลงนะ
ลิงที่เปลี่ยนแปลง
โดยลิงที่เปลี่ยนแปลง ก็คือตัวนี้ปกติมันเป็นปุงลิงนะตัวนี้เป็น ตรัสเป็นนปุงสกลิงแต่แปลว่า เทวทูตานิ จริงๆแล้วอรรถกถาที่ขายมาจะเป็นอะไรลิง
เป็นเทวปงลิง
ปุ๊บ เป็นปุงลิงแต่ว่าท่านก็มาสรุปว่าตรงนี้พระพุทธเจ้าตรัสเป็นลิงควิปลาสนะเป็นลิงที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นนปุงสกลิงจากปกติจากปุงลิงก็กลายเป็นนปุงสกลิงไป อ้าวเราให้แปลจงแปลคำว่าเทวทูตาสามในมาดูแปลในที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง ตาทูตของความตาย
ฮะ ในที่ ทูตแห่งความตายในที่สองแปลว่า
ทูตเหมือน
ทูตเหมือนเทวดา
เทวดา
ในที่สามทูตแห่งวิสุทธิเทพ
ทูต ของวิสุทธิเทพ
นั่นแหละสามใน แบบนั้นเลย นี่ วิสุทธิเทพในที่นี้เราหมายเอาพระโพธิสัตว์นะโพธิสัตว์ทั้งปวง ในตัวอย่างนี้ แต่วิสุทธิเทพในบางที่ก็หมายถึงพระอรหันต์นะแต่ว่าในตรงนี้หมายถึง พระโพธิสัตว์
เขาเอาขีณาสพ พรหมที่เป็นขีณาสพ มีการ อัตถกถา
ในดูฎีกาว่าไงวิสุทธิเทพ
อัตถกถาวิสุทธิเทวานันติ
วิสุทธิเทพในที่นี้ ฎีกาก็เอาเป็นพระกีณาสพนะ พรหมในที่นี้หมายถึงว่าพรหมผู้สิ้นอาสวะ
อ๋อมันจะมาแสดงให้พระโพธิสัตว์เห็นเนาะ
แล้วก็จริงอยู่เขาว่า เทพเหล่านั้น ย่อมแสดงซึ่งความแก่ประเภทแห่งความแก่เป็นต้นแก่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายในภพสุดท้ายนะ จริมะภเวคือในภพสุดท้าย เพราะเหตุนั้น <coughs> ตรงนี้ก็จะมีหิอยู่แบบนี้หิตัวนั้นต้องเป็นตัสมาเป็นนะหิเท่ากับยัสมานะเพราะเหตุใดตัสมาเพราะเหตุนั้น
นั้นโพธิสัตว์
เพราะเหตุนั้นแล้วก็มาตรงนี้ไล่เข้ามา พึงทราบว่าเป็น ปริยายสิทธาสำเร็จโดยคำที่ใช้แทนกันนะทำโดยอ้อมสำเร็จโดยอ้อม
ออกความแก่ความเจ็บธรรมดาที่ไม่ใช่มาจาก
เป็นการสำเร็จโดยอ้อม
ก็เหมือนใช้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นพรหม เป็นสด
ตัวนี้ถือเอาแล้วซึ่งความที่อันนี้ พิสุทธิเทพ
ให้เกิดขึ้น
อันให้ความที่พระ
โพธิสัตว์
โพธิสัตว์ที่เป็นอยู่ในภพสุดท้ายนะภพสุดท้าย อันวิสุทธิเทพนี้ให้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็
แม้ความ
แม้อันว่าตรงนั้นที่ให้เกิดขึ้นแล้วนั้นเนี่ยนะ
แก่เจ็บตายไม่อื่นจากวิสุทธิเทพเหล่านั้น
แล้วก็พึงเรียกว่า พึงเรียกว่าอย่างนั้นเรียกว่าอย่างนั้นแหละ เรียกว่าวิสุทธิเทพได้ คือเรียกโดยอ้อมนะพูดง่ายๆคือเอาโดยอ้อม
ปริยายสิทธิเสร็จโดยอ้อม
สำเร็จโดยอ้อมไม่ได้โดยตรงตโตเอวะเตวิสุทธิเทวานังทูตา ทูตแห่งวิเทพที่
พูด
ทูตแห่งวิสุทธิเทพ ชื่อว่า
เรียก
เทวทูตนะ
เทวทูต นั้นยังเรียกว่าเทวทูตด้วย
ตัวนี้ท่านก็เรียกโดยอ้อมนะหมายถึงโดยอ้อมหมายถึงว่าพระโพธิสัตว์เห็นนั้นแล้วเสร็จแล้วก็ ออกบวชเสร็จแล้วก็
เปลี่ยนพระพุทธเจ้า
ออกบวชแล้วก็บำเพ็ญบารมีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า <coughs> ต่อไปจะดูศัพท์ยากอีกศัพท์หนึ่ง
มีฎีกาไหม
ไปดูในอรรถกถาก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูฎีกา <coughs> ศัพท์ยากคือตัวนี้นิรยบาลนี่นะ
อ้าง
นิรย ปาลา ผู้ที่คุ
สารนรก
มสัตว์นรกนั้นเรียกว่านายนิรยบาล แต่ว่าในนี้เขามีสองในนะท่านบอกว่าบางทีอาจารย์บางพวกพระเถระบางพวกบอกว่าไม่มีหรอก
มีบ้าง
นี่ แต่ว่าเหมือนมันท่านหมายเอาว่ากรรมอย่างเดียวที่ทำให้สัตว์นั้น ตกนรก คุมบุคคลนั้นทำผู้คุมคือกรรมนั่นแหละนั่นบางคน
กรรมเป็นลูกเดือน
กรรมเป็นนายนิรยาบาลอีกนายหนึ่งนะ แต่ว่าในนี้ก็ถูกปฏิเสธไว้ในพระอภิธรรมนี่นะ ในพระอภิธรรมจะปฏิเสธนะ ในพระอภิธรรมจะมีคำถามคำตอบว่า ผู้คุมสัตว์นรกมีอยู่จริงไหม เราว่าจริง ก็แสดงว่ามีอยู่จริง
อยู่จริง
นี่ในพระอภิธรรมนี่นะ นี่ ถ้าบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันขัดแย้งกับพระอภิธรรม นี่ในพระอภิธรรมก็ เท่ากับว่าปฏิเสธพระอภิธรรม นี่ในพระอภิธรรมจะมีคำถามตอบดู อัตถินิรเยนิรยปาลาในนรก มีคนคุมนรกอยู่หรือเปล่าตอบว่าอามันตาใช่มีอยู่ <laughs> นั่น แล้วก็การณิกาอันว่าบุคคลผู้กระทำกรรมในนรกมีอยู่ไหมจริงใช่ ตัวนี้ท่านบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็มาขัดกับพระอภิธรรมตัวนี้นะ ไม่ได้ ท่านบอกว่ามีอยู่แน่นอนไม่ใช่ไม่มี นี่ถ้าก็เปรียบเทียบเหมือนอะไร เหมือนว่าในโลกมนุษย์เหล่านี้มีผู้คุมห้องขังหรือเปล่า ฮะ <laughs> มี <laughs> นั่นแหละ ในนรกก็ต้องมีผู้คุมสัตว์นรกเหมือนกันนะมีนายนิรยาบาลก็ต้องมี ถ้าไม่มีก็วุ่นวายไม่มีผู้คุมห้องขังนะ <laughs> เดี๋ยวออกหมดนะ <laughs> ไม่อยู่หรอก นี่ กรรมการณะ กรรมการณะ แล้วก็การกาเนี่ย อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งกรรมคือการทรคือการลงโทษนะ
โทษผมจะโลก
การกรรมคือการเบียดเบียนการณะตัวนั้นแปลว่าเบียดเบียนนะลงโทษ
เรียน
ผู้กระทำซึ่งกรรมคือการเบียดเบียนคือการลงโทษนั่นแหละ ในนรกนี่ ในโลกมนุษย์นี่มีอยู่ไหมก็คือผู้คุมนั่นแหละผู้คุมห้องขังนั่นแหละ มีอยู่ชั้นใด ในนรกนายนิรยาบาลผู้คุมนรกก็มีอยู่ชั้นนั้นจบไม่ต้องพูดมากครับแค่นี้แหละ ผู้คุมนรกก็มีนะนายนิรยาบาลผู้คุมสัตว์นรก
พญายม
ต่อไปก็จะเป็นพญายมคือมันในนั้นมันจะมีผู้คุมสัตว์นรกเสร็จแล้วก็เอาไปส่งพญายมให้พญายมสามต่อ ถามอีกพญายมก็เป็นผู้สอบถามไม่เฉยนะซักถามไม่ใช่เป็นผู้ลงโทษนะ จะส่งไปลงโทษอีกนะ สอบถามว่าเธอ ได้เห็น เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่งที่สองที่สามมาหรือเปล่า ถ้าบอกว่าไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยเห็นเรื่องจี้ลงไปอีกนะ ว่าเคยเห็นนี่เคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยไป ทีนี้พวกสัตว์นรกมันไปไม่เป็นแล้วไงมันก็ต้องตอบว่าเคยเห็น <laughs> แล้วก็ถามจี้ต่อไปว่าแล้วเคยเห็นเธอเคยคิดหรือเปล่าว่าเธอต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแบบนี้ บอกไม่เคย ประมาทเพราะความประมาทดังนั้นเธอก็จง รับกรรมของเธอไป พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ทำให้เธอเธอเป็นคนทำเธอก็รับกรรมของเธอไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็นั่นแหละแล้วไปลงโทษไปต่อ แต่ว่ายมทูตในที่นี้ พญายมนี้เขาหมายเอาเวมานิกเปรตนะ นี่ หมายเอาผู้ เป็นเจ้าของเวมานิกเปรต
ราชาแห่งเปรต
เวมานิกเปรตหมายถึงว่าเปรตที่มีวิมานอยู่นะ
อ๋อ
เวมะนะมาจากวิมานนะแล้วก็นิกปัจจัย เปรตที่มีวิมานมันเหมือนกับเทวดานะเป็นเทวดาด้วยเป็นเปรตด้วย บางทีกลางวันก็เป็นเทวดากลางคืนก็เป็นเปรตเป็นเสวยทุกข์อย่างนี้นะ นั่นนะ แต่ตัวนี้เขาสามารถจะบรรลุธรรมได้นะก็เกิดด้วยเหตุสามนะ ไม่ใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานนะ คือมันมีทั้งกรรมชั่วกรรมดีนี่ บอกว่าในการบังคับก็มีวิมานทิพย์วิมานที่เกิดในเทวดานะทิพย์นั่นนี่มาว่าวิเกิดที่ในเทวดานะ
เทวดา
เรามีต้นกระบะพฤกษ์มีอุทยานให้ไปเที่ยวมีอะไรนี่ มีนางรำมีอะไรเยอะแยะหมด เสวยสุขสมบัตินี่มีนางฟ้าห้อมล้อม แต่ว่าบางครั้งก็ไปเสวยผลของกรรมนี่ ไปรับกรรมไป
บางครั้งก็สวยกรรมด้วย
กรรมชั่วนะไม่ใช่ว่าผลของกรรมชั่ว ตอนที่เสวยเป็นกรรมของกรรมชั่วก็เป็นเปรตไป แต่ว่าในนั้น มัน ใน ยมพบาลนี่ยมพบาลไม่ใช่มีตนเดียวนะมีสี่ตนเพราะมันมีสี่ประตู
สี่ตัวมีสี่ต้น
มีสี่ประตู
มีสี่ประตู
มี <laughs> สี่ประตู
ประตูนรกมีสี่ประตู
เพราะคม นะ พวกท่านเตรียมตัวนะเตรียมตัว
เออโดนแน่ๆเลยเนี่ย
<laughs> เตรียมตัวสอบถามนะ ต้อง น่าจะตอบได้อย่างพวกท่านตอบได้นะ
มั่นใจมันเฉยเฉย
<laughs> ต่อไปศัพท์ยากอีกศัพท์หนึ่ง ศัพท์นี้ อมัตตโยนี่ เป็นผู้ไม่เกื้อกูลไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นี่นะ อมัตตโยเป็นผู้ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นี่นะ อมัตตโยนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นสมาหรือว่าตัทธิต
เป็นตัดทิศ
นี่เราวิเคราะห์ตัวนี้
ปิตะ
ปิตุมาตุ มาตุหิโต
เกื้อกูลแก่มารดา
มัตตโย ผู้เกื้อกูลต่อมารดาคือเกื้อกูลหมายถึงว่าเลี้ยงดูพ่อแม่นั่นแหละเนาะ
น่าจะลงในยาปัจจัยหรืออะไร
ตัวนี้นัยยะปัจจัยไง แล้วก็แปลงตะตรงนี้นะตะที่มาตุนี้
เป็น
ซ้อนเข้ามา
สอนตะเข้ามา
ซ้อนตะ
ลบ
แล้วก็ลบอาไปอูนี่ต้องลบอยู่แล้วเพราะว่าสระมันสองตัวสระหลังมันเป็น เน เอยวิพัตน์ไม่ใช่เอยะเป็นเนยะปัจจัยนะเนยะ แล้วก็ สอนตาเข้ามาก็สำเร็จแล้วเป็นมัตตโย ผู้เกื้อกูลต่อมารดาเกื้อกูลก็หมายถึงอะไรนี้ความหมายก็คือตัวนี้
เลี้ยงมารดา
นี่
สัมมาปฏิปันโน
อธิบายว่าผู้ปฏิบัติดีต่อมารดานะปฏิบัติดีต่อพ่อแม่คือเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูแม่นะ
ปฏิบัติดี โอ้เลี้ยงดูไหมครับพ่อแม่
นี่
เสร็จแล้วปฏิบัติ
นะมัตตโยอมัตตโยตัวนี้ก็ผู้ไม่เลี้ยงดูแม่ไม่เลี้ยงดู
เลี้ยงดูมารดา
ผู้ไม่เลี้ยงดูมารดานั่นแหละ ไม่เลี้ยงดูมารดาคืออะไรคือผู้ไม่เลี้ยงดูยังไม่พอนะ
มาตริมิจฉาปฏิ
ก็หมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติผิดต่อมารดาอาจจะไปตีพ่อตีแม่นี่ไม่ไปด่าพ่อด่าแม่อย่างเงี้ย
ด่าแม่ โอ้
อย่างเงี้ย ปฏิบัติผิดต่อมารดาแบบนี้ก็นั่นแหละไปรับกรรมตัวเองไป ชดใช้กรรมในนรกไป เหมือนกับไอ้นั้นนะ เหมือนกับแพะที่ถูกตัดหัวนั่นแหละ ไปสั่งไปฆ่าแพะทำบุญนะทำบุญใหญ่แล้วก็เป็นอาจารย์ใหญ่ก็ทำบุญแบบเอาหน้าเอาตา <laughs> สั่งฆ่าแพะ หลังจากนั้นมาตัวเองก็ถูกตัดหัวไปแล้ว500 ชาตินะเธอชาติสุดท้ายแล้วถึง จะโดนอีกทีหนึ่งก็ อีกอาจารย์องค์หนึ่งก็จะไปทำแบบนั้นแพะก็เลยสงสารก็เลยนะมา ร้องไห้ ที่หัวเราะก็เพราะว่าตัวเองจะหมดเวรหมดกรรมแล้ว นั่นแหละเป็นแบบนั้น ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้นะที่เหลือนี่เอสะปเทสุปิเอเสวะนโย
เกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณพราหมณ์
ที่ก็จะมีวิเคราะห์แบบเดียวกันหมดแหละ ตัวนี้เรียกว่าอติเทสะ เป็นประโยคที่ชี้แจงว่าที่เหลือก็จะวิเคราะห์แบบนี้ทั้งหมดเลยที่เหลือมันเป็น ตัวนี้เป็นอเปตโยอสามัญโยอพรหมัญโยพวกนี้ทั้งหมด
เกื้อกูลแก่บรรดาแก่สมณะแก่พราหมณ์
วันนี้เราแค่นี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
เรียน